อันนี้ค่ะมัน อันนี้ก็เป็นมันนะคะ
แล้วเราต้องบีให้ลูกค้าหมดเลยใช่ไหม
ลูกค้าต้องการที่มันนี่เลยค่ะ
โอ้ตรงนี้ตัวอร่อยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวเมีย
เนี่ยค่ะ ตัวเมียจะมันหัวแก้วค่ะ จะเป็นมันหัวแก้วนะคะ
อืม
อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียเขาเรียกมันหัวแก้วจ้ะ นี่ค่ะหนึ่งกล่องหกสิบบาท
สวัสดีครับทุกท่านครับที่นี่คือตลาดเซฟวันโกนะครับโอ้โหเมื่อกี้ลูกค้าไปกันชุดหนึ่งแล้วพรึบๆเลยนะครับ ร้านเนี้ยนะเป็นร้านขายข้าวกุ้งแกะนะครับ ไม่ค่อยได้มีขายในทุกตลาดนะครับนานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ร้านเนี้ยเป็นร้านเดียวในตลาดเซฟวันโกเลยนะครับแต่คุณป้าเขากำลังจะแกะให้นะครับแล้วก็สโลแกนเขานะครับไม่ต้องแกะนะป้าแกะให้เองนะครับโอ้วันหนึ่งเตรียมมาหลายสิบโลกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็หมดไวมากอ่ะเข้าไปดูกรรมวิธีในการแกะการขายของคุณป้าได้เลยครับน่ารักมากๆครับไม่มีใครแกะให้ ป้าแกะให้เองโอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับทุกคน
ตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่ค่ะหนึ่งกล่องหกสิบหกสิบบาทจ้า
กุ้งสามตัวหกสิบบาท บอกให้เลยกุ้งกุ้งใหญ่กว่านิ้วชี้อ่ะ ประมาณนิ้วโป้งอ่ะ
ยังอันนั้นธรรมดา โอเคได้
น่าทานเนาะ
เราแกะไม่ทันนะคะ
คือ
เรามาตั้งแต่บ่ายบ่ายสามเราก็แกะไว้กองใหญ่เมื่อกี้นี้นะ รับรองทานได้เลยนะคะ
คุณป้ากุ้งนี่ไซส์กี่ตัวโล
กุ้งไซส์ไซส์นี้ประมาณ ยี่สิบสองตัวโล
โอ้โหตัวใหญ่
ยี่สิบสองตัวโลตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้กองเป็นภูเขาอย่างนี้เลยนะ กิโลครับแม่ค้าวันหนึ่ง
มันใช้สามสิบโลจ้า
กุ้งสามสิบโล เชิญได้เลยครับลูกค้า
อันนี้อันนี้กล่องนี้สามสิบบาทจะรับกี่กล่องจ๊ะ
กล่องไหนกล่องนี้สามสิบเหรอคะ
เอ้ยไม่ใช่หกสิบบาทโทษโทษทีสามตัว
แม่ค้าบอกสามสิบลูกค้ารีบ <laughs> ลูกค้าจะเหมาเลย
ค้าเหมาเลย
ถ้าแบบนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนั้นแปดสิบจ้ะพิเศษ
เอาอันนี้กล่องหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ
อันนี้ได้กุ้งสี่ตัว
สแกนได้เลยนะจ๊ะ
คุณป้าเป็นกุ้งอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่ากุ้งก้ามกรามค่ะ
กุ้งกล้ามกรามนะ
ค่ะ
ผมไม่ใช่กุ้งขาวด้วยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ กุ้งขาวไม่มีมันนะคะ
อ๋อเป็นกุ้งกล้ามกรามด้วยเนาะ
ค่ะ กุ้งก้ามกรามต้องใช้กุ้งก้ามกรามจ้ะมันถึงจะมีมันนะคะ
อ๋อ
ใช้กุ้งตัวเมียกับกุ้งตัวผู้ค่ะ ถ้ากุ้งตัวผู้มันจะมีมันค่ะ กุ้งตัวเมียมันจะเป็นมันแก้วค่ะ มันหัวแก้วค่ะ
อ๋ออันนี้เปล่าครับ
อันนี้ค่ะมัน อันนี้ก็เป็นมันนะคะ
แล้วเราต้องบีให้ลูกค้าหมดเลยใช่ไหม
ลูกค้าต้องการที่มันนี่เลยค่ะ
โอ้ตรงนี้ตัวอร่อยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ ตัวเมีย
อ๋อนี่ตัวเมีย
ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเมียจะมันหัวแก้วค่ะ จะเป็นมันหัวแก้วนะคะ
อืม
อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียเขาเรียกมันหัวแก้วจ้ะ นี่ถุงอุจจาระเอาออกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะหนึ่งกล่องหกสิบบาท
เนี่ยกล่องนี้คือหกสิบบาท ตอนนี้ยังได้ขายทุกวันไหม
ก็จองที่ยากอะค่ะ ยังไม่ได้ขายทุกวันเลย
ส่วนใหญ่
เพราะว่ามันจองที่ยากค่ะ ใช้ระบบ เอ ไอ จองค่ะ
อ๋อ ตลาดนี้เราใช้ระบบ เอ ไอ นะครับในการจองตลาดนะครับอาจจะไม่ได้ขายทุกวันก็เป็นว่าถ้ามาเดินเจอรีบซื้อเลยเนาะ
ค่ะ
เพื่อวันหลัง
ค่ะ
ไม่ได้มาใช่ไหม
ค่ะ จองยากค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าแรกในประเทศไทย
เจ้าแรกเลยนะจ๊ะ
ป้าแกะเก่ง
ค่ะ ซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมดนะจ๊ะ
แบบนี้หมดก่อนตลาดเลิกแน่
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นพิเศษแปดสิบค่ะคุณป้า อันนี้ค่ะสาไอหกสิบบาทจากที่กำลังแกะเนี่ยค่ะ มีมันทุกตัวจ้ะ
อ๋อมีประมาณห้าตัว
ไม่ใช่ค่ะ มีมันมันนะคะ
อ๋ออ๋อมีมันมัน
มีสามตัวค่ะ รับช้อนกับส้อมด้วยไหมคะคุณป้า ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทจ้า
อันนี้ธรรมดาครับ
อะไรคะ
อ่ะธรรมดาไหม
หกสิบธรรมดาใช่ไหม
อ่ะอันนี้เหรอเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอ้ย อันนี้แปดสิบเอาหนึ่งกล่องนะคะ พอดีแม่ค้าแกะไม่ทันนะคะโทษทีนะคะ
แก่จนตรงนี้ไม่มีวางแล้วอะ ไม่มีผู้ช่วยเนาะคนเดียว
มีค่ะลูกยังไม่เลิกมาค่ะ
อ๋อ
มีลูก จ้าขอบคุณนะคะรอสักครู่นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าแรกในประเทศไทย
ค่ะมัน อันนี้ก็เป็นมันนะคะ
แล้วเราต้องบีให้ลูกค้าหมดเลยใช่ไหม
ลูกค้าต้องการที่มันนี่เลยค่ะ
โอ้ตรงนี้ตัวอร่อยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะตัวเมีย
วันนี้ตัวเมีย
ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเมียจะมันหัวแก้วค่ะ จะเป็นมันหัวแก้วนะคะ
อืม
อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียเขาเรียกมันหัวแก้วจ้ะ มีถุงอุจจาระเอาออกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะหนึ่งกล่องหกสิบบาท
เนี่ยกล่องนี้คือหกสิบบาท
รับกล่องไหนดีคะหกสิบหรือแปดสิบดีคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าแรกในเทปวัน
เจ้าแรกเลยนะจ๊ะ
ว่าแกะเก่ง
ค่ะ ซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมดนะจ๊ะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ ผมคลิปหน้านะครับ มีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ ผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับคลิปนี้กราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมขอขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งครับผม
ช้อนรับช้อนรับซ่อมไหมคะ